สวัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกที่ซื้ออาธิโชค สดๆ ยังไม่เคยกินอาธิโชคค่ะ อยากจะลองซื้อมาชิมแต่ว่ามันแพง มันแพง มันแพงจริงๆนะคะ ไหนจะลอง ปอก ดอกนี้ น่าจะเรียกว่าดอก นั่นปอกไปก่อนแล้ว 3-4 แผ่น นี่ มันแพงจริงๆนะคะอาธิโชคเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขา มันอร่อยหรือเปล่า เห็นบางคนก็บอกว่า กินสุกจะอร่อยคือเอาไปนึ่ง เอาไปลวก เอาไปต้ม เห็นบางคนบอกว่ากินดิบๆ เหมือนหัวปลี ก็จะดูซิว่ามันจะเหมือนหัวปลีจริงไหม ดมดูสิ มันคล้ายดอกบัวแต่กลิ่นไม่หอม ต้องขอโทษที่ภาพอาจจะไม่นิ่ง เพราะว่าที่ตั้งโทรศัพท์ มัน ยังไม่ลูกสาวยังไม่ซื้อมาอีกค่ะ <laughs> นี่ใช้ขาหนีบไว้ โอ้ปอกยากนะเนี่ย ปอกมือเดียวไม่ได้แน่ อุ้ยมันเหนียวน่าดูเลยค่ะ โอ้เหนียว เห็นแล้วนึกถึงปอกป้อกระโดนทางอีสาน ที่เขาเอิ้นว่าป้อกระโดน มันเป็นคือจังหน่วยผักกระโดนแล้วพอ เกสรโลนไปมันจะเป็นป้อ จากนั้นป้อน้อยๆก็จะกลายเป็นหน่วยกระโดนใหญ่ๆทอลูกเทนนิสค่ะ เนี่ยเห็นน้องบางคนกินตรงนี้ด้วยนะ ไหนลองกินสิเนี่ย ไม่มีรสชาติเลย กินตรงขั้วมะพร้าวลูกอ่อนๆน่ะ ที่ลูกอ่อนๆลูกเล็กๆน่ะ ยังอร่อยกว่า ไหนลองอีกสิ อ๋อเห็นน้องคนหนึ่ง เวลาปอกเขาอยากกินตรงเนี้ยค่ะ มันดี นะ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ค่ะ เริ่มเอียงละมันก็หวานหวานหน่อยๆอีกสิ มันหวานหวานสวยจัง สวยนะเนี่ย <laughs> สวยดี โอ้ยมันเอียงค่ะ นั่นน่ะ โอ้สวย แต่แข็งนะส่วนนี้กินไม่ได้เลยนะคะ อ๋อ ไหนลองดูสิ โอ้สีเป็นแบบเนี้ย เคี้ยวดูสิ มันหวานหวานค่ะ เออ หวาน แต่มันแพง ดอกเดียวเนี่ยค่ะ ถ้าซื้อเดี่ยวนะ 2 เหรียญเกือบ3 เหรียญค่ะ มันแพงน่ะ มันก็หวานดีค่ะ เออ หวานดีค่ะ แต่มันแพงเกิน แต่ส่วนนี้ยังแข็งเคี้ยวไม่ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยเขากินตรงเนี้ย จากแค่ตรงนี้มาตรงนี้นะคะ โอ้ มันหวาน หวานดี โอ้ แต่มันแพง หวานอร่อย ไม่น่ามันถึงแพง หวานดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวส่วนนี้จะลองเอาไปต้ม เห็นน้อง น้องนกที่อยู่แคนาดา เขาบอกว่า ถ้าเอาไปต้มแล้วมันจะอร่อย หรือเอาไปนึ่งเนี่ย จะลองค่ะ โอ้ ลิ้นหวานเลย หวานค่ะ หวานลิ้นนะเนี่ย ไม่น่าล่ะเขาขายแพง หวาน แต่ไม่รู้ว่าดอกเนี้ยจะอร่อยไหม นี่ดอกใหญ่ ถ้าเอาเปลือกออกแล้วมันจะได้ดอกโตหรือเปล่า อันนี้ดอกนี้หนัก อุ้ย มันหวานลิ้น อุ้ย น้องที่เขาปลูกได้อะดีจังเลยฮะ ตัดมากินสดๆน่ะ คงอร่อยน่าดูเลย ดูสิ ปอกแล้วเหลืออยู่แค่เนี้ย นึกถึงต้นน้ำนมกระทิง ที่เขาเรียกว่าอาธิโชกป่า นั่นน่ะ คนเขาก็เก็บมาปอกกิน แต่ปอกแล้วมันจะเหลือเล็กกว่าปลายนิ้วก้อยอีก ว้าย หวานลิ้นค่ะ แต่แพงนะคะ แพงจริงๆ หัวหนึ่งตั้งเกือบ3 เหรียญ ดอกหนึ่งเรียกดอกหนึ่ง ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ